จะไปสถานีต่อไป
ตออะกอจักจักไม่ตีจักลิงจักจัก
จักจัก
ลิงจักจักกับลูกน้องมิ่งขวัญอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่ายังไงคะน้องมิ่งขวัญ
ลิงตักตัก
อ่านมาออกคาบีบาร่าเหรอ
เอาไปยืนเนี่ยไปยืนรอรถไปยืนรอรถอยู่นู่นนะ
ไปเดินเดินไปตามพ่อลูก
ลิงตักตัก ลิงตักตักเมื่อไหร่รถจะมาเลยสามร้อยกิโล
เดี๋ยวก็มา
เมื่อไหร่รถจะมามา
มังกรขึ้นมาฟุตบาทลูกขึ้นมาฟุตบาทค่ะ
ยายอยู่ในบ้าน
อ่าเห็นไหมโอ้คาปิบาร่าเยอะเลย
ยายอยู่บักล่า
อืม
เออมีบักล่า
อยู่ในบ้าน
เออ
มีบาล่า
เออลิงบักล่าเหรอ
มีบาบักล่ามันก็เป็น
อะไรนะ
ลิงบักล่า
ลิงบักล่าเหรอลูก
อยู่บักล่าไม่ในบ้าน
เออ
อ๋อ
เออลิงบักล่าอยู่บ้าน
โอ้ยอีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ในแดด
อ๋อ
มันนึกว่ามันอุ่นอะ
ไหน
อ่ะแต
อ่า
่
เห็นไหมที่เขาให้อาหาร
แม่คะหนูอยากให้อาหารคาปิบาร่า
เออเออเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
แล้วต้องใช้กี่บาทล่ะ
เออบาร่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง
น้องมีตังค์ไหมพอมี
ลูก
บาลา
อ่า
คาปิบาร่าบอกให้มารอกินนะ
เราต้องยื่นไปยื่นไปยื่นไปให้ให้น้อง
คาปิบาร่า
อ่า มามากินอาหารหน่อยค่ะ
คาปิบาร่า
เห็นไหม
คาปิบาร่า
อ่า เห็นไหมโอ้เอาตกแล้ว
อากินสิคาปิบาร่า
อืมเห็นไหม
แล้วมันก็กินได้
โอเค น่ารักมากเลยทุกคนตัวเล็กๆนะคะคาบิบาร่าตัวนี้
จับยาวๆจับออกยาวๆอย่าไปกินเฮ้ยพี่จะเอาไปให้ลูกหน่อย
เออ
พี่จะให้ลูกหน่อย
แม่ไปซื้อให้ไปปะไปซื้อก่อน
เห็นไหมเห็นไหมหิวแล้วหิวแล้ว
เออพี่มังกรละให้เล
เขาน่ะลูก
ย
อืม
ของพี่ไปซื้อก่อน
เอ้า
มันเรียก
ทำไมไม่กินของพี่มังกรชอบกินของพี่เอ้
โอ้ย
ย
อื
เห็นไหม
เอ๊ะทำไมไม่กินของหนูอ่ะ
ม
เออดู
ทำไมไม่กิน
อืม
เอาเอาให้น้องน้อยอ่ะให้น้องน้อยกินอ่ะเห็นไหม
ของลูกล่ะ ทำไมไม่กินของลูกล่ะ
เออ
อืม
มันไม่กินของพี่มังกร
เอาตรงกลางที่ลูกเสียบตรง
เสียบตรง
เสียบตรง
กลางค่ะ
ส้มส้มต้ม
กลาง
เสียบตรงกลางลูกเออตรง
เสียบ
เออ
เสียบส้ม
นั้นแหละ
ดูเนี่ย
ส้มตรงเสียบ
เสียบเบาๆลูกเสียบเบาๆเสียบเบาๆ
ตรงตรงกลางตรงกลางตรง เออนั่นแหละ
เดี๋ยวคุณมาไหน
หมดแล้วมันหมดแล้วเออเอาปืนไป
เรื่องเอา
ตรงกลางลูกเออเสียบดังนั้นแหละ
ไม่ไม่
ครับโอเค
อืมมีใส่น้ำ
อ่าไหนลูกนั่นไงนั่นไง
ระวังมือพี่มังกรนะ
ไหนเห็นไหม
มันอาจจะชอบข้าวโพดก็ได้
เออมันชอบข้าวโพดข้าวโพดมันหวาน
อืม
อะไรอ่ะ
อ่า
มันกินไม้ผมอย่างเดียวเลย
อืมอืมอืม
แค่มันกินไม้ผมอย่างเดียวเลย
เสียบตรงกลางลูกเสียบตรงกลางครับ โอเค
จ้า
ครับ
อ่าเสร็จแล้ว
โอ้มีน้ำตกด้วย
แม่มันแม่มันแม่มันกินไม้ผมอย่างเดียวเลย
อืม เอาไปให้มันกินลูก
ทำไม
ตรงนั้นตรงนั้นดู ก็เอาข้างบนสิลูกข้างบนน่ะ
ชัวร์ว่า
เออตรงนั้นแหละ
ระวังมือนะพี่มังกรเดี๋ยว
เออเห็นไหม
หมดเลย
ตัวนี้สำนักข่าว โอ้ยกินไม่ไปแล้วย่าก็หนูมาให้
อืมเสียบตรงกลางตรงนั้นแหละลูก อ่า โอเค
กินใหญ่เลย
อืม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 ไหนไหนลองยื่นไปสิ
ไหนลูก
กระตกแล้วมึงเสียบดีๆลูก
ก็นี่ไปแล้ว
เสียบดี
เอ้า
ๆนะลูก
ในการทำทำใน
อ่า กินแล้ว มันมีเยอะหรือเปล่าลูก มันไม่ชอบแครอทเหรอ
มันน่าจะชอบเห็นไหมไอติมมันอ๋อไอติมมันจะกินเอาไปกินซะ
สร้างเหตุการณ์ที่อย่างเมนบอก
ไอ้ไอ้แม่
มันไม่กินหรอกลูกมันไม่ชอบแครอทมันชอบแต่ข้าวโพด
มันชอบแครอทโว้
มันจะงับมือเอานั่นแหละ เอาไปไปดูอันอื่นไป
แทงเข้าไป กินไหมตัวลูกอ่ะทำไมอ่ะ
เหนื่อยไหมลูก ร้อนไหมคะ
มังกรอย่าไปกัด
ดูนั่นสิ
อ่า เดี๋ยวเรารอรถรางก่อนนะคะทุกคน อ่า เราก็อยู่ที่คาปิบาร่านะคะ
คาปิบาร่า
อ่า
อืม